มงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้กำลังขยายทีมครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนมีความฝัน อยากมีรายได้ที่มั่นคง อยากจะพัฒนาตัวเองและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับหลายตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมฝ่ายขายนะครับ Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และเติบโตไปกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีม สร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน และพบกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้พบกับผมครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดยนตรกรรมอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ต้องบอกว่า Toyota Camry นะครับ เป็นที่นิยมนะ เป็นรถ D segment เป็นรถขนาดใหญ่ระดับผู้บริหารที่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัยนะ ต้องบอกว่าตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ เอ ซี วี สิบ จน เอ ซี วี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ข้าม หกสิบ นะครับ มาเป็น เจ็ดสิบ ในปัจจุบันก็ถือว่าพัฒนาการนะครับมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้นำในเรื่องของเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ อยู่พอสมควร วันนี้ผมได้มาคันหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นการเขาต้องบอกว่าเป็นการ minor change เป็นการ big minor change มากกว่า ไม่ใช่ big minor change สิ เป็นการ model change นะครับ เป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหญ่ของของทาง Camry เลยอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากตัวรถนะครับมีความ กว้างขึ้นยาวขึ้นแล้วก็เตี้ยลงนะครับให้มีความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น รถทุกวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าออกแบบในแนวที่เป็นรถสปอร์ตแบบนี้นะครับ ค่ายของทางญี่ปุ่นก็ทำเป็นรถแนวกึ่งสปอร์ต ต้องบอกว่ากึ่งสปอร์ต แล้วก็มีความ พรีเมียมอยู่พอสมควรนะครับ แน่นอนฮะค่าตัวก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านไปจนถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเก้า นะหนึ่งล้านแปดนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับ ตัวนั้นก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีจัดเต็มนะฮะ เบาะหลังปรับไฟฟ้าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็ว่ากันไป แต่คันนี้ผมได้มาในส่วนของตัวหนึ่งตัว สองจุดศูนย์ นะฮะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้สวยเลยนะครับท่านผู้ชมใครที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะมีน้อยอยู่พอสมควรในตลาดนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของ body ขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ รถใหญ่ๆสักคันหนึ่งหน้าตาดูทันสมัยแล้วก็ดูเทคโนโลยีต่างๆ ที่ให้มาก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยแหละนะครับ ดีอยู่พอสมควรเรื่องของหน้าตาการออกแบบเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับจริงๆก็เปิดตัวมาสักพักหลายคนก็คงจะเห็นรีวิวบ้างแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่า สำหรับตัวผมนะก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่คุ้นตากับแนวว่า Camry ทำตัวใหญ่มาขนาดนี้ผมมีความรู้สึกคล้ายๆกับได้นั่งเป็นตัว Lexus มากกว่านะครับมีความเป็นยุโรปมากขึ้นนะครับเนี่ยในเรื่องของการออกแบบด้านหน้านี่สวยงามนะครับจริงๆผมว่า Altis เนี่ยทำหน้าคล้ายๆตัวนี้ผมเห็นบ่อยกว่าแต่ถ้าเป็น Camry เองผมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีนะครับก่อนหน้านี้เคยได้สีขาวมาขายคันหนึ่งนะครับแต่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสียอดนิยม นะดูแลง่ายอ่ะโอเคดูรอบคันกันหน่อยสำหรับบอดี้เองอย่างที่บอกครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะไม่ใช่เยอะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับฐานล้อความยาวของตัวรถนี่ยาวขึ้นมากๆนะฮะความเตี้ยเตี้ยลงอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของการออกแบบประตู ด้านข้างประตูหน้าประตูหลังอะไรต่างๆนะครับมีการเล่น ลวดลายมาต่างๆนี้และโดยเฉพาะด้านหลังนะผมมีความรู้สึกว่าเขาทำมามีความเป็น Lexus มากๆนะครับเห็นไหมครับไฟท้าย เป็น เส้นยาวแบบนี้นะครับตอนกลางคืนสวยมากนะครับในยุคใหม่ๆรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็ทำแบบนี้กันหมดแล้วนะครับมีคำว่า Camry อยู่ตรงกลางนะครับด้านหลังก็จะมีบอกว่าตัวนี้คือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านอย่างที่บอกไป หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านนะครับก็ถือว่า ในเกรดนี้ราคานี้นะครับถ้าเป็นยุคก่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปได้เลยทีเดียวนะครับแต่ยุคปัจจุบันก็ต้องบอกว่าจับยัด ออปชั่นนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้าไปก็ทำให้ในส่วนของ Camry เองก็ เรียกได้ว่าตัวเริ่มต้นเองก็ราคาอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะดูภายในกันหน่อยนะครับแน่นอนฮะภายในก็จะดูสปอร์ตแล้วก็พรีเมียม อยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของการออกแบบเบาะก็แล้วแต่นะครับเรื่องคอนโซลก็แล้วแต่นะครับ Toyota เองก็เป็น ผู้นำในเรื่องของวัสดุที่ใช้ ผลิตอยู่แล้วนะครับหลายค่ายหลายรุ่นนะฮะใครที่เคยใช้รถที่พรีเมียมแบบนี้นะครับ ก็อาจจะบอกว่าวัสดุในการใช้งานบางทีมันจะดูก๊อกแก๊กไปไหมสำหรับรถยนต์หรูๆนะครับแต่ต้องบอกว่า Toyota วางตำแหน่งในเรื่องของการใช้วัสดุได้อย่างเหมาะสมนะครับถามว่าก๊อกแก๊กไหมก็ไม่ถามว่าดีพรีเมียมเลยไม่นะครับจะอยู่กลางๆนะครับสำหรับ Toyota เห็นไหมฮะการออกแบบต่างๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสิ่งที่ โตโยต้าให้มาในทุกรุ่นทุก ทุก เขาเรียกว่าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอย่างตัว G ตัวนี้ สองจุดศูนย์ ไปจนถึง สองจุดห้า Premium Hybrid ก็เรื่องของการออกแบบเหมือนกันแต่ปุ่มกลางๆอะไรต่างๆไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับแต่ในเรื่องของภายในดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับคันนี้เลขไมล์นะ เปิดเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมต้องเปิดใหม่นะครับ <laughs> อ่าโอเคขออนุญาตเปิดอีกรอบนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเลขไมล์อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นกิโลใช่ไหม เดี๋ยวหลายท่านก็จะบอกว่าไม่ทำไมไม่โชว์เลขไมล์เลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณแสนห้าหมื่นกิโลอย่างที่ผมย้ำไปในหลายๆคลิปนะครับว่า รถที่เลขไมล์เยอะนะครับสภาพการใช้งานนะครับอย่างคันนี้เองนะครับ สังเกตว่าเลขไมล์เยอะก็จริงแต่โดยรวมผมถือว่าสมบูรณ์นะครับปีกเบาะไม่แตกพวงมาลัยไม่มันไม่เงาหัวเกียร์ยังสมบูรณ์อยู่ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีความมันความเงาจากการใช้งานหนักแต่คันนี้เองเจ้าของเดิมอาจจะเป็นผู้บริหารที่เดินทางบ่อยหน่อยนะครับแต่รถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับสิ่งที่แตกต่างอย่างที่บอกไปว่าเลขไมล์เยอะผมก็ขายราคาถูก <laughs> เลขไมล์เยอะผมขายราคาถูกเลขไมล์น้อยๆนะครับรถใช้งานน้อยๆผมก็มีราคาที่อัปเกรดขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขั้นที่หารถ ที่เหมาะสมนะฮะที่หาอยู่ว่ากำลังเราไหวเท่านี้นะครับอย่างคันนี้เองบอกราคาดีกว่านะครับบอกราคาจะได้ดูว่าสภาพรถกับราคาเนี่ยเหมาะสมกันมากแค่ไหนนะคันนี้ผมขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านมีทอนแน่นอนนะครับใครที่หาอยู่ก็ถือว่าเป็นใน range ราคาที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะเพราะว่าในตัวนี้เองก็ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ้าวสองปีแล้วกันนะครับ สองสาม ปีนะยี่สิบสองก็โดยประมาณก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่พอเหมาะพอดีกับตัวรถนะครับบางท่านก็บอกเอ้ยไม่เยอะนี่เป็นต่ออ่ะโอเคไม่เยอะผมขายถูก <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับใครที่หาอยู่นะโอเคด้านหลังด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลังนิดนึงเพราะด้วยรถที่เป็นรถผู้บริหารนะครับบางทีเองอ่าการ ออกแบบนะครับ interior ภายในด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่พอสมควร Camry เองก็ให้ความสำคัญมาอยู่พอสมควรกว้างนะครับแล้วเบาะลึกนะครับเห็นไหมฮะเวลาเรานั่งแล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันนั่งสบายนะครับแน่นอนก็เป็นรถระดับนี้แล้วนะครับก็ต้องให้รายละเอียดตรงนี้มาอยู่พอสมควรนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะครบแหละนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกเป็นตัวเริ่มต้นของเขาออปชันที่ให้มาก็พอประมาณแต่ไม่ถึงกับ ตัวไฮบริดที่มีความต่างกันอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะประมาณ สี่แสน ดีกว่า <laughs> เพราะตัวนั้นล้านล้านแปดแล้วกันตัวนี้ล้านสี่อ่ะโดยประมาณนะครับก็ถือว่าตัวนั้นก็จับยัดเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเน้นสำหรับคนที่ใช้งานประหยัดชอบเครื่องยนต์ที่เล็กไม่ผดเขาเรียกอะไรผาดโผนมากไม่ต้องเร่งฟืดฟืดแซงอย่างเดียว <laughs> อันนี้เครื่องยนต์สองพันซีซีนะครับก็แรงม้าก็ไม่น้อยนะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตัวก็ถือว่าพอเหมาะพอดีกับตัวตัวรถนะครับ สองพัน ซีซีนะครับใครที่ชอบเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ความประหยัดน้ำมันตอนนี้ก็ Camry เขาก็ให้มาในเจนนี้ได้อย่างพอดีลงตัวมีโหมด Eco มีอะไรต่างๆนะครับอันนี้ดูซุ้มล้อดูหัวน็อตน็อตอะไรต่างๆนะท่านผู้ชมก็ ดูไปพร้อมกับผมนี่แหละ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้ดูก่อนเหมือนกัน นะ โอเคนะครับในราคานะฮะเหลืออยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะใครที่ หารถหรูๆไว้ใช้งานสักคันนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถใหม่ในตลาดอย่างหลายๆค่ายที่ออกมาตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถ ซีดานขนาดกลางก็แล้วแต่นะผมมองว่าราคาใกล้เคียงกันกับตัวนี้แหละก็หนึ่งในตัวเลือกนั้นก็เป็นตัว Camry ตัวนี้ก็ ดีอยู่พอสมควรนะครับใครที่หาอยู่ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมฝากเบอร์โทรนะศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะครับได้เลยนะครับผมฝากไว้หน่อยนะครับ ในทุกๆวันนะครับฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะในทุกๆวันจะมีแอดมินนะมานำเสนอรถยนต์เข้าใหม่ในในทุกๆวันนะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันไปเลยไปจนถึงตัว รถที่เป็นระดับพรีเมียมคาร์นะครับรถหรูรถออฟโรดอะไรต่างๆจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกๆวันฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์เราด้วยนะครับจะได้นำเสนอรถสวยๆเข้าใหม่ทุกๆวันอย่างนี้ตลอดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ